Start Stop Start
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของเพื่อนไอทีนะครับ พบกันวันนี้ตอนบ่ายนะครับ ใกล้จะบ่าย 3แล้วนะครับ ตอนนี้
14:57
14:57 นะครับ ก็อาจจะมีเสียง background บ้างนะครับ เผลอๆอาจจะมีน้องปีโป้ทักทายมาด้วยต้องขออภัยล่วงหน้านะครับ ถ้ามีนะครับ ก็ตามหัวข้อเลยนะครับ วันนี้พบกันแบบสั้นๆนะครับ มาอัปเดต NVDA กันไหมนะครับ เพื่อนๆอัปเดตกันหรือยังนะครับ ส่วนผมก็ว่าจะอัปเดตหลายครั้งหลายทีและก็ยังไม่ได้อัปเดตสักทีนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกันสักทีนะครับ จาก NVDA 2023.3 ไปเป็น NVDA 2023.3.1 นะครับ อ่ะ มาอัปเดตกันดีกว่าเผื่อบางคนนะครับยังไม่รู้ว่าจะอัปเดตอย่างไรนะครับ ความจริงคลิปการอัปเดต NVDA นะครับ ผมก็ทำขึ้นบ้างแล้วนะครับ แต่วันนี้เรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าในปีใหม่นะครับ ปีนี้ก็ยังเป็นปีใหม่อยู่นะครับ 2024 หรือ 2567 นะครับ ลองมาดูกันว่าอัปเดตอย่างไรนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใครที่เป็นแล้วนะครับ จะดูก็ดีนะครับ ไม่ดูก็skip ผ่านไปได้เลยนะครับ ผมก็ใช้ Windows 11 เหมือนเดิมนะครับ Windows 11 Pro ร่วมกับ NVDA และ PPA ตาทิพย์เหมือนเดิมนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ใช้ Windows 8.1 ก็ดี Windows 10 ก็ช่างนะครับ ก็อัปเดตเหมือนกันนั่นแหละนะครับอ่ะไปอัปเดตกันเลยนะครับ ผมกด Windows M มาที่หน้า Desktop ก่อนนะครับ เพื่อนๆจะไม่ทำตามผมก็ได้นะครับ
Desktop 1 of 4 4 4
ให้เพื่อนๆกด NVDA บวก N นะครับ หรือ Insert บวก N นั่นแหละครับ กดเลยครับ
NVDA U
แล้วให้เพื่อนๆกดตัว T นะครับ
V L
View Lock L นะครับ แล้วอ๋อลืมไปนะครับ
Tools P Desktop 1
ขออภัยขออภัย <laughs> มันจะไปเข้าอย่างอื่นนะครับขออภัยด้วยนะครับ อ่ะทำใหม่ เริ่มต้นเพื่อนๆต้องเปิด NVDA มาก่อนนะครับ ถ้ายังไม่ได้เปิดนะครับ เมื่อเปิด NVDA มาแล้วนะครับ ให้กด NVDA บวก N หรือ Insert N
NVDA U
แล้วก็ให้กดตัว H Hotel นะครับ
User Guide U
ก็จะเป็น User Guide นะครับ ก็ให้กดตัว C Charlie นะครับ หรือจะเลื่อนหาคำว่า Check for Update ก็ได้ แต่เพื่อความรวดเร็วให้กดตัว C Charlie นะครับ
Checking for update dialog Checking for NVDA update dialog NVDA version 2023.3.1 is available จุด download update but has D
นี่ครับ เขาก็จะบอกว่ามี NVDA เวอร์ชัน 2023.3.1 มาแล้วนะครับ เขาโฟกัสอยู่ที่
Download update button focus Alt D.
ดาวน์โหลดอัปเดตอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆจะ Enter ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่เพื่อนๆถ้าจะแท็บสำรวจดูก็แท็บได้นะครับ
Close button Alt C.
Close แสดงว่ายังไม่อัปเดตนะครับ ปิดไปก่อน
Download update button Alt D.
ก็ดาวน์โหลดอัปเดตก็วนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมตัดสินใจอัปเดตดีกว่าครับ Enter อัปเดตดีกว่า โอ้ มีนกกระเหว่าร้องมาด้วยนะครับ เพื่อเป็น background นะครับ ก็ Enter ตรงดาวน์โหลดได้เลย
Please donate that we need your help in order to continue to improve NVDA. This project relies primarily on donations and grants. By donating, you are helping to fund full-time development. If even dollar sign is donated for every download, we will be able to cover all of the ongoing costs of the project. All donations are received by NVDA, the non-profit organization which develops NVDA. Thank you for your support. Donate button Alt D.
อันนี้เขาก็จะบอกว่าต้องการจะบริจาคให้ผู้พัฒนาหรือให้ NVDA ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่สะดวกก็ให้แท็บไป not now ก่อน
Not now button Alt N.
ส่วนเพื่อนๆจะบริจาคก็ enter ตรง donate ได้เลยครับ แต่ผมก็ตอนนี้ยังไม่สะดวกนะครับ ก็ not now ไปก่อน เมื่อเจอ not now แล้ว enter ครับ
Download update dialog connect ที่ทางค้นสุดค้นสุดสุดค้นสุดสุด Remaining ทางค้น no cancel button 1% 11% 24% 34% 44% 56% 68% 82% 95 NVDA update dialog NVDA version 2023.3.1 is ready to be installed. Install update button Alt I.
เขาก็จะบอกว่าตอนนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราต้องการจะติดตั้งเลยไหม หรือ install เลยไหม เขาก็โฟกัสอยู่ที่
Install update button focus Alt I.
install หรือจะแท็บไป
Pop update button Alt P.
อันนี้พักการอัปเดตไว้ก่อนนะครับ แท็บไป
Install update button Alt I.
ก็ install update ดีกว่านะครับ enter เลยครับ
P P A R P Date that NVDA data please wait while your previous installation of NVDA is being updated. Please wait 0%.
รอสักครู่ครับ ตอนนี้ก็อาจจะมี background มาแล้วครับ
P P A R P Desktop 1 of 4 4 4
เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ
จอ2020 1 of
ก่อนอื่นเราจะมาดูว่า Add-on ที่เราตั้งไว้นะครับ Add-on ที่เราติดตั้งไว้นะครับยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ
4 10 10 Vocal
Desktop list, JAWS 2020 FS Reader 3. Admin 1 of 44.
ยังใช้ได้นะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ส่วน Add-on อื่นๆ
System tray list dialog. Desktop list.
System Tray ก็ยังใช้ได้นะครับ ก็
Select synthesizer dialog. Micros synthesizer error dialog could not load the SAPI 4 synthesizer. OK button. OK button. Select synthesizer dialog. Synthesizer. Microsoft Speech API version 5.
Desktop
นะครับ ก็ เราลองมาเช็ค for update add-on กันดูดิว่ามี add-on อะไรให้มาอัปเดตบ้างนะครับ
NVDA U
ทีแรกก็จะเช็คตรง add-on update ก่อนนะครับ
V L Add-on Store Check for add-on update
นี่ครับ
Add-on update check down checking for add-on update from NVDA community and NVDA add-on Add-on update semicolon current version
โอ้นะ add-on update ก็มีมาให้อัปเดตแล้วก็ผมก็อัปเดตเลยนะครับ
Update add-on but download the add-on update download the add-on update Restart NVDA but yes but
Restart ไปเลยนะครับ
P P A R P Desktop at จอ2
ทีนี้
Admin
เราลองไปเช็คการอัปเดตใน Add-on Store ของ NVDA ดูดินะครับ กด Insert N ขึ้นมา
NVDA U
กดตัว T Tango
V L
และกดตัว A
Add-on Store
Add-on Store นะครับ ถ้ากดเลยไป
Check for add-on update
Check for Add-on Update อันนี้สำหรับใครที่ติดตั้ง Add-on Update นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ติดตั้ง Add-on Update ก็จะไม่มีตัวนี้นะครับ กด A ก็จะเข้า Add-on Store เลยนะครับ ส่วนผมได้ติดตั้ง Add-on Update ไว้ก็เลยมี 2 ตัวให้เลือกนะครับ เมื่อกี้ Check for Add-on Update แล้วเข้าไปแล้ว แล้วก็ไปที่
Add-on Store
Add-on Store กันดีกว่า Enter ครับ
Add-on Store Install Add-on วงเล็บเปิดวงเล็บปิด Add-on Update Install Add-on Colon Default
ผมกด Ctrl Tab ไปทีหนึ่งครับ
Tab Control Panel
แล้วก็แท็บไป
Channel colon Combo Box Tab Colon Alt N
ใครจะไม่กด O ก็ได้นะ แต่ผมมีนิสัยอย่างหนึ่งนะครับ ให้กด Home ไปหา O ครับ
R
แล้วก็แท็บไป
Include incompatible add-ons check box not check Alt I
แท็บไป
Search colon edit Alt S blank
แท็บไป
Adaptable add-ons colon add-on adapter semicolon install version colon 24.01.1 semicolon available version colon 24.01.1 semicolon channel colon stable semicolon tab
อ๋อก็มีอัปเดตอยู่ตรงนี้อีกนะครับ
Search with
และมี Search with ด้วย
Add-on
นะครับ ผมก็จะอัปเดตทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ผมเอาที่ Add-on Update ก่อน Enter
Context menu
แล้วก็เลื่อนลงมา
Update U
อัปเดต Enter ไป
Add-on store adaptable add-on
แล้วก็เลื่อนมาหา Search with นะครับ
Search with semicolon insert
Enter
Context menu
แล้วก็เลื่อนลงมาหาอัปเดต
Update U
อัปเดต
Add-on store adaptable add-on วงเล็บเปิดวงเล็บปิด
Enter จากนั้นเพื่อนๆจะแท็บไปหาโค้ดก็ได้ หรือจะกด Escape ออกก็ได้นะครับ ผมลองกด Escape ออก
Add restart NVDA dialog change word to add-on จุด U restart NVDA for
ก็ restart เลยนะครับ เขาโฟกัสอยู่ที่คำว่า
Yes button
yes อยู่แล้วครับ Enter ไป มาแล้วนะครับ
P P A R P Desktop admin 1 off 4 4 4 จอ2 admin 1จอ
นี่ครับ
F Ultimate Vocal
เท่านี้ NVDA และ Add-on เราทุกตัวนะครับ ที่มีให้อัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับทำตามนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้มีมอไซค์ผ่านมานะครับ มีปีโป้ทักทายด้วยนะครับ ก็เราได้ทั้งสองอย่างนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจในการอัปเดต Add-on Store หรือ Check for Update ของ Add-on นะครับ ผมก็ทำคลิปแยกไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ สามารถไปดูได้นะครับ วันนี้นะครับ
Off Off Off
<coughs>
Screen control
ผมเหม็นไม่ใช่ ผมจันถาวรนะครับ เพื่อนไอทีนะครับ <laughs> หลงจะเป็นคอนไซใน Push to Talk ซะแล้วครับ
Start record Stop streaming.
ก็จะต้องอำลาอาลัยไปแล้วนะครับพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยเงินทองและสุขภาพกันทั่วหน้านะครับ ใครจะไปทำภารกิจในช่วงนี้ก็ขอให้ได้ผลเกินคาดหมายที่หวังเอาไว้นะครับสำหรับวันนี้ ผมจันทวรเพื่อนไอทีต้องไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ